ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม อู้มาบุกอาณาจักรสร้างตัดนะครับ อ๋อบ่มีหอดไม้กันกันสั่นได้พี่น้อง เบิ่งรถเพิ่นครับผม สามคันอยู่นี่ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังครับ สร้าง โอ้ยเฮ็ดอีหยังก็เดี๋ยวนี้
โอ้ยตื่นเบิดนะ
อุ้ยคือได้ยินแต่เสียงเคาะปอกปอกแปกแปก ตัวแรงเป็นหยังอีกตัวแรงนี่ เฮ็ดอิหยังมันอีก โอ
ยัง้
เฮ็ดดี เอา เอามาได้ใส่นี่
จะโดนนะ
โอ้ ขึ้นสดเลยแม่นบ่นี่ แม่นห้อยเสียมนี่หยังก็
โอ้ยมันบ่ทันแล้วอย่าฟ้าวที่ทำบ่ทันแล้ว
แม่นบ่ โอ้ยโอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่ง
มันบ่ทันบ่ทันได้ขัดสนิม
เอาสิเฮ็ดแนวใดก่อนนี่
เอ้ากระตัดที่นั่นใช่นั่น
โอ้
นั่นนี่นั่น
อ๋อ เพิ่นสิใส่
ตัวนี้มันตัวนี้มันสาม
ปลายได้สามนิ้วนะครับผม โอ้ เอาคือเจาะหูพร้อมให้น้ำไหลออกเว้ย
เอาก็มองน้ำไหลเนาะ
โอ้โห เอาคือคือคืออันนี้ได้โอ้ห้อยหินเจียปาด โอ้ บ่มีอิหยังที่สร้างตอดเฮ็ดบ่ได้ตัวนี่ เบิ่งพี่น้อง เก็ด เก็ดหยังเขาเอิ้นนี่
คิดเอียน
<laughs> โอ้เฮ็ดดี เอ้า หัวเสื่อมแนวนี้ก็ได้บ่ยิน
อุ้ยมันก็ได้ทุกระบบแล้วเนาะ
<laughs> โอ้เฮ็ดดี
นี่เป็นเสียมเลด
โอ
ตัวนี้
้
เสียมลวด
เออเฮ็ดดี ไฟคือบ่มาบัด โอ
ตายเลย้
เฮ็ดดีครับผม เอาข้อมันอยู่ไสนี่ อืม เพิ่นซื้อปลายท่อเก่านำผมนะครับ จะเอามาใส่พลังห้าสิบ เอช พี นะครับผม นี่ครับ ปลายสามนิ้วนะครับผม โอ้รุ่นนี้บ่ใส่แว่นอีก
รับตาเอา
โอ้โหคัก ขึ้นสุดครับขึ้นสุดช่วงนี้ว่างแม่นบ่ช่าง โอ
บ่ว่างด้อกค่าไถนา
<laughs> เอ้าเกิด เพิ่นอยากติดเทอร์บอกเทอร์โบนี่โทรมาจองคิวได้บ่นี่
พุ่นไปจองอยู่ไร่นาพู้น
<laughs>
ค่าไถนาอยู่ช่วงนี้
โอ้ยากที่ซั่นช่วงนี้ งานหลายแม่นบ่
งานไถนาหลาย
งานนั้นงานเทอร์โบเป็นจั่งใดงานเทอร์โบ
งานเทอร์โบบ่มี
<laughs> ยังมิดๆอยู่บ่งานเทอร์โบนี่
อืม
โอ้ โอ้เขาเจ้าเห็นรอยเชื่อมเขาเจ้าก็อยากจ้างแล้วเว้ยมันงามเนาะ สะดุดตา พอแล้วอยากเบิ่งก็ได้นี่
เดี๋ยว
มันเชื่อมให้มันอยู่หรือเชื่อมให้มันรูใหญ่กว่าเก่าก็อยู่
มันสิมีหูเฮ็ดหยังมีแต่สอดโลด
โอ้ อย่าเชื่อมดีหลายให้น้ำมันไหลออกนำแหน่เวลาฝนตกฝนหยัง <laughs> อืมพี่น้องมันเฮ็ดหยังแล้วช่างต๊อดเทอร์โบ
มาจอบมาลอยถ่ายอย่างในขนาดอีหลีเฮ็ดเด้
โอ้ยได้ยินแต่เสียงเคาะปึ้งๆปังๆ
ว่าหลีเฮ็ดก็ยังมาสอดอยู่ อยู่หลังเรือน
โอ้พาชม พลัง ห้าศูนย์ เอส พี ตัวแรงนะครับผม งัดกับเก้าห้าเสยพี่น้องโอ้ ไม้เสื่อมนี่ก็กินขาดคือเก่าครับผม โอ้เบิ่งโลดครับผม โอ้ ขึ้นสดเบิดซุหม้องเลยแม่นบ่นี่
อืม
คักเด้อพี่น้อง
โอ้ยไปถ่ายอายเขาเจ้า เขาเจ้ามาแต่ทางไกลมันบ่พ้อเฮ็ดจั่งใด
โอ้ หม้องยึดหม้องหยังครับผม สดนะครับผม
เออเขาเจ้าคนตะมาจะเห็นแล้วก็ยากอีกอะ
โอ้ เวทนี่เป็นเวทเวทของอิหยังนี่ช่าง
รถไถฟอร์ด
เวทของรถไถฟอร์ดนะครับ
ตั้งแต่โบราณโบราณพู้นแหละ
โอ้แต่รุ่นโบราณโอ้เขียนกลางมายันออกคักแท้ มันบ่เข้าบ่ช่าง
มันบ่เข้านี่
อู้ก็เหี่ยวใส่ซะก่อนจั่งไถยินบ่
จนว่ามันงอ
เหี่ยวใส่เหี่ยวใส่ซะก่อนจั่งไถ
คืออยู่
กองนี่ได้มาแต่ไสกอง โอ้คือเฮ็ดดีแท้วะ ผู้ใดออกแบบให้นี่ ฮึช่าง
ออกเองแล้วเนาะ
โอ้กอง
เขาไปไว้ข้างทางขวาเขาไว้ทางซ้ายมันจั่งบ่กีดกัน
จั่งบ่คือกันเนาะ
อืม
โอ้เบิ่งดิพี่น้อง เดินสดเดินเองบ่นี่
อืม
มีมีเฮ็ดขายบ่แบบนี้
ใช่
แบบเดินกองนี่นะเฮ็ดเฮ็ดสำเร็จได้เฮ็ดไว้บ่เกิดเพิ่นผู้เพิ่นสั่งไปนะครับ โอ้ขึ้นสุดออกแบบเอง ของงอเอามาใส่สั่ง
ตั้งเอาตัวเนาะ
ช่างเอาแม่นบ่ สุดนี้จักบาทนี่สุดนี้ โอ้มีสติกเกอร์ปอนรถไถอีกครับผม แม่สั่ง
ยัง
สุดนี้จักบาทนี่สุดกวาง
ใส่
สุดกวางแม่นไหม
บ่จักเด้ นี่มันเฮ็ดเบิดจักบาท
โอ้ยเฮ็ดขายนี่แหมจักบาทเฮ็ด
โอ้ยบ่ขายดอก
แม่นบ่
ขายไปซื้อเขา
จัก
สามพัน งามกว่านี้อยู่ดอก
<laughs> โอ้บ่อยากได้ฝีมือช่างต๊อดยังวะห่วย ห้องผู้เอ้าคือคือซัวคันแนวนี่
ว่ามัน
โอ้มันก็จังบักสังละ
มัน มันมันห้อยศูนย์สเปกกันซื่อๆ
โอ้ มันแม่นบ่
ห้อยมันศูนย์สเปกกัน
โอ้เฮ็ดดีครับผม ใส่มาเบิ่งก่อนดูสิเชื่อมเฮานั่น โอ้
ตาลายนี่
โอ้ย
บ่เห็นหุงปานใด
ใส่มาเบิ่งก่อนดู โอ้พี่น้องเจ็ดมังกรครับผม โอ้สุดจัดครับสุดจัด เพิ่นจะใส่ท่อสามนิ้วได้พี่น้องวัน นะครับ หน่วยเทอร์โบเพิ่นนะครับผม เป็นเทอร์โบรถเกี่ยวนะครับ ว่าซั่น แห้งแห้งกว่าเก่าหลายบ่ช่างต๊อด
ว่าไข่แน่อยู่ดิ
โอ้ใครแน่
ไข่บ่บ่ใส่อยู่
โอ้
ไข่บ่ไข่บ่ครับเดิมๆอยู่
เอาผ้าเขียวๆก็เขียวไปไว้ใส่เบิดล่ะ
อิหยัง
ผ้าเขียวๆก็เขียวแต่
อยู่ไส
มัดอยู่นำหมู่นี่แล้ว
มันก็กองาใหม่ก็สิคูเอาเบิดนั่นนะบุญเนี่ยมึงที่บุญ
<laughs> โอ
ไป้กองาใหม่ก็สิเหลือแต่งามันเนี่ย
ย เบิ่งเด้อพี่น้อง รถออกเครื่องปีใหม่เนี่ยนะ ก็สิรกๆแหน่จักหน่อยครับของเป็นรถช่างเนาะ ธรรมดาแหละครับผม โอ้ย
อย่าไปทายนะ
ไม่ ไปไปเอาขึ้นใส่ถอดท่าเบิ่งสิตัดก็ตัดได้อยากเบิ่งได้นี่
มันสีดังแนวใดบ่
อืมมันสิดังแบบใด
บ่ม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 บ่เนี่ยเห็นอยู่ว่ารถขางเงี้ยรถดำ
<laughs> เอ้า โอ้ ปานไถมันคือหมุนเบิดล่ะ
อ๋อ
ตัวซื้อใหม่นำบ่นี่
เออ
เอ้ามันคือหมุน
อ๋อ
สงสัยรถแรงโพดแม่นบ่นี่
ก็มันเกินกำลังเฮ็ดจังได๋ล่ะ
<laughs> เกินเลเวล
ตัวซ้ำหนึ่งมันขวดออกไปรถได้นั่น
โอ้ยมันก็บ่ไหวแล้วคันเนี้ยนี่
เบรกนำบ่ทันเลยบ่บ่บ่ง่วงงับเหมือนขึ้นมาง่วงงับเลย
โอ้ โอ้มีการเกียร์อีก โอ้อย่าไปเจียอย่าไปเจีย ตัวห้อยเสื่อมไปโหลดเฮา
ว่าสิอายเขาเจ้า
โอ้ย เอาพี่น้องโอ้ ว่า เบิ่งช่างต๊อดเทอร์โบเพิ่นเติมของครับผม รถเกี่ยวเพิ่นก็สามคันสี่คันมันเลยพี่น้อง ทีเอสก็มีนะครับผม สุดในรุ่นนะครับผม เอาพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าสิไป ไปเบิ่งเพิ่นฟังเสียงท่อนะครับ คลิปนี้ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ